ของเครือข่ายปปสภาคหกพิษณุโลกนะฮะเขาก็เตรียมเตะฟุตบอลนัดพิเศษกับทีมเขาเรียกอะไรไทยสตาร์ทีม
โอ้โฮ
รวมดารามีศิลปินในดวงใจคุณมาด้วยเนี่ย
อ้าว ศิลปินท่านแรกนะคะ คุณต๊อกสุภกรเห็นหน้าดิฉันก็ต้องยิ้มแน่ๆเลยอ่าพี่ต๊อกนะ
พี่ต๊อกพี่ต๊อกอ่า
แล้วเขามีฝีไม้ลายมือมีท่าในการแบบว่าเลี้ยงฟุตบอลที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ต่อไปค่ะคุณบีสวิตโอ้โห ตอนนี้ฉันเป็นเด็กๆนี้เป็นแบบว่าพระเอกช่องเจ็ดหล่อเลยนะคุณเออต่อไปค่ะ
ครับผม
คุณไม้นนทพันธ์ คุณต๋องชวนชื่น คุณศรีหล่อเชิญยิ้มค่ะ แล้วก็คุณกิตก้องนะคะ คุณอั๋นอรรถพันธ์ แล้วก็พบกับทีมมิ่งเมืองพิษณุโลก อันนี้เป็นทีมของบ้านเรา
ครับผมนะฮะ
มิ่งเมืองพิษณุโลก
ฟุตบอลแมตช์นี้เนี่ยจะแข่งขันกันในวันที่
เตะกันวันไหนคะ
ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะฮะ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกเขาจัดงานนี้ขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นกองทุนในการจัดกิจกรรมต้านภัยยาเสพติดของเครือข่ายสื่อมวลชนปปสภาคหกนะฮะเป็นกองทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์อีกทั้งยังเป็นกองทุนสมทบช่วยเหลือทุนผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงพร้อมจัดซื้ออุปกรณ์รถวีลแชร์สามร้อยยอดนะฮะแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงนี่คือกิจกรรมที่เขาเหมือนกับว่าจัดขึ้นเพื่อเตรียมระดมทุนเอาไว้ไปช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ
กิจกรรมเหล่านี้
ไปร่วมทำบุญกันได้นะคะ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเตรียมปากกาแล้วก็กระดาษไปด้วยไปขอลายเซ็นค่ะ
ครับผม